สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้มาช่วยชาวบ้านเขา ขุดทางขึ้นอู่ซ่อมรถรีสอร์ทนะ ที่ซอยพหลโยธินห้าสิบสี่ แยกหนึ่งนะครับ หรือว่าซอยเทียนสวนนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับหกโมงเย็นแล้ว ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับช่างต้นนะหรือว่า คุณต้นจอมยุทธเสือใต้นะ กำลังช่วยกันขุดนะครับทางขึ้นเรียบร้อยแล้ว ดูครับบรรยากาศยามเย็น สวัสดีลุง สบายดี ตอนนี้ก็ ตรงนี้จะปิดนะปลูกต้นสนต้นไทรเกาหลีนะ ครับอันนี้กำลัง ขุดกันอยู่ ตอนนี้ก็กำลังขุดดินออกจากรางวีนะ เพื่อไม่ให้ท่อมันตันนะครับนั่นเอง ตอนนี้ก็กำลังขุดขึ้นอยู่ ช่างใหญ่ได้ทดสอบเอารถตู้ของสถาบันขึ้นไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ พุ่งทะยานขึ้นไป เบ็ดเสร็จเลย รถเก๋งก็ขึ้นได้นะ ต้องรอให้ดินมันแข็งตัวหน่อย ในสวนนะครับก็จะมี ต้นมะยมอยู่หน้าสวนนะมะยมสองต้น มีต้นชะอม ต้นมะยง ต้นมะนาวมันม่วงหาวมะนาวโห ต้น ไทรเกาหลีนะครับ เป็นต้นเขาเรียกว่าต้นไทรหรือต้นต้นสน
ไทรเกาหลี
อ๋อไทรเกาหลีนะ ต้นไทรเกาหลี วันนี้เราจะ กลับบ้านไวนะเนื่องจาก หมดแรงแล้วมาตั้งแต่สี่โมง มาตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับมาขุดสองชั่วโมง เสร็จแล้วหน้าขุดอยู่กี่วันนะพี่ต้นอาทิตย์นึง <laughs> ออกกำลังกายด้วย เพราะว่าเราไม่มีเครื่องทุ่นแรงนะมีแต่จอบกับเสียม ขุดนะครับขุดกันเอง จ้างเขาขุดพันห้านะ ขุดได้คืบเดียวครับเบิกเงินไปพันหนึ่ง ไม่มาแล้วเบี้ยวแล้ว เหนื่อยนะ ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะให้มีความรับผิดชอบ ต่องาน แล้วมันจะไม่อดตายนะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับพี่น้อง
ดูดิ
เป็นไงครับ หมดแรงสิ บอกว่าอย่าอ้วนอย่าอ้วนแล้วเป็นไง
ดูดิเห็นไหมเนี่ยขุดเข้าร่อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ slope ไปนู่นมัน slope ขึ้นบนน่ะ กำลังทำให้มัน slope ขึ้นอยู่ตอนนี้
ต้องเอารถตู้มาวิ่งเหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้
วันนี้แหละ
เดี๋ยววันนี้ถอยลงให้
สักสามรอบ ก่อนกลับบ้าน
ได้ได้ วิ่งขึ้นวิ่งลงก็แน่นแล้วเนี่ย นะครับ กว่าจะได้รีสอร์ทสวยๆนะหนึ่งร้อยตารางวานะในกรุงเทพมหานครนะ โคตรเหนื่อยเลย <laughs> เหนื่อยมากเลย เหนื่อยเหนื่อย
ไม่มีอะไรได้มาง่าย
กว่าจะหากว่าจะหาได้นะ เราหามากี่ปีแล้วพี่ต้น
ๆหกปี
หกปีกว่าจะได้รีสอร์ทที่ถูกใจ
ลูกสี่ขวบแล้ว
<laughs> ลูกสี่ขวบ <laughs> โอ้ ในเขตสายไหมนะครับกรุงเทพมหานคร
สามลูกสอง
ที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับเขาเช่ากันอยู่ที่สองหมื่นห้านะขั้นต่ำนะ ตอนนี้นะครับเราเช่ากันราคาพิเศษกับผู้ใหญ่ใจดีนะ พี่เขาโม้ไว้ว่าใจดีในซอย เทียนสวนก็บอกนะ เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นใครนะ ชื่อเจ้าแม่ต้อมนะ เจ้าแม่ต้อมก็พอ แกบอกว่าแกใจดีที่สุดในซอยแกบอก จริงหรือเปล่าวะ ตอนนี้เราก็เอาถุงปุ๋ยนะครับมาปกป้องไม่ให้เศษผมมันหล่นลง ลงท่อนะ ก็ดูนะครับชีวิตช่างใหญ่นะมาช่วยชาวบ้านเขา พี่น้องประชาชนนะครับเขาถามว่าที่ที่ของช่างใหญ่หรือเปล่าเป็นรีสอร์ทส่วนตัวหรือเปล่า
เดี๋ยวขายดีเสื้อไปเลย
ไม่ใช่ที่ของช่างใหญ่นะนะครับเป็นที่เช่าของของพี่นะครับที่ รู้จักกันนะครับที่เช่านะ นะครับเป็นที่ของคนรู้จักกันนะ เป็นพี่ที่เขานับถือกัน นะครับ เดี๋ยวนี้หนึ่งร้อยตารางวาในกรุงเทพมหานครถมแล้วก็อย่างต่ำต้องมี อ่าสามสี่ล้านแล้วนะ สามสี่ล้านนะ ไม่ใช่ถูกๆนะ นะครับ โอเค ให้กำลังใจช่างใหญ่นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปยืนกลางถนนรถตำตายได้
<laughs>
ติดบวช
พี่ต้นว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะเมื่อกี้
ค่าแต่ไหลอยู่รถตำตายได้
<laughs>
กลางถนนเลย
ก็กลัวอยู่
เฮ้ยโทษที่ ผมมองไม่เห็น ที่ขาวเกิน
<laughs> น้ำไฟพร้อมครับรีสอร์ทตรงนี้ พี่ต้นผมว่าโคมไฟเนี่ย ต้องมีสองจุดนะ
สี
ตรงไหนอีก
สี่มุมสี่ตัว
สี่สี่ซ่านเลยเหรอ
ใช่
ศาสตร์ต้องใช้เสาอะไร มุมนี้ใช้เสาอะไร
ก็จะใส่เป็นสี่เสาเทียนสวนไง
เสาแบบไหน
ก็สี่เสาเทียนสวนไง
แบบไหนนะ ไม่ใช่สี่เสาเทเวศนะ
ก็เหมือนกันแหละ
ก็คือต้องต้องตั้งเสาขึ้นสามเมตรใช่ไหม
เนี่ยเท่านี้ ตรงมุม
เท่าไหร่เท่าเท่าเท่านี่นะ
เท่าสามเมตรเท่าเสาเนี่ย
สามเมตรเท่าเสาต้นใหญ่เนี่ยนะ
เออ
โอ้โห
แล้วก็ใส่โคมไฟตรงปลาย
จบเลย
แล้วกล้องวงจรปิดสี่ตัว
จบเลย
โคมไฟอยู่บนกล้องวงจรปิดห่างจากโคมไฟแปดสิบเซน
โอ้โห แล้วโจรที่ไหนเขาจะกล้าเข้ารีสอร์ทพี่เนี่ย
ถ่ายมันมาอยู่
<laughs>
เก็บปืนยิงใส่แตกเลย
โจรที่ไหนจะกล้ามาติดกล้องวงจรปิด ใส่ไฟอีกสี่ตัว เลิกคิดแล้ว อู่นี้ กินยากแล้ว ไฟแตกจากๆแล้วเมื่อกี้นะพี่ต้น
พอกล่องเซ็นเซอร์ปั๊บหัวดัง
หัวดังอีก
โคมไฟไฟติดพร้อม
สัญญาณไปไปถึงทำเนียบรัฐบาลเลยไหม
หัวดัง
หรือเอาแค่สน.บางเขน สน.สายไหมครับพอ
สำรองสามขีด
มีเหตุบุกรุก <laughs> มีเหตุสน.คือ สัญญาณสัญญาณแจ้งเตือนขโมยเนี่ยมาเลยแล้วก็ลิงก์ไปหาจราจรใช่ไหมสายตรวจ
เออ
หน่วยจู่โจมภายในสิบ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ผมให้เวลาเท่าไหร่ยี่สิบนาทีนะ หน่วยจู่โจม หรือว่า รถสายตรวจปฏิบัติการพิเศษให้มาเข้ามาจับโจรนะ ให้เวลาแค่ยี่สิบนาทีพอ
ถ้าไม่มาเดี๋ยวแจ้งเอกภพเลย
จะแจ้งเอกภพเหลืองประเสริฐใช่ไหม
เออ
แต่ไม่ต้องรอด <laughs> เอาละสวยละสวยละสวยละ
เดี๋ยวจะเคลียร์ตรงนี้ให้มันบ่ติดถนน
อ่าโอเคดีดีดีอีกนิดนึงกั้นใจหน่อยนะ จะจบอยู่แล้วไฟก็มันก็จะ มันงานจะจบอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ต่อไฟนะ มันจะจบอยู่แล้ว